เราจะขึ้นไม่ได้
เน้นดับ
ไม่ใช่บอกว่าไปรู้ไหมว่าเปิดจะลงล้อของห้าโมง วันถูก ไปทำบุญ วันที่11วันแน่ ไปคือประตู 11เจ้า11เชิญเนี่ย ไปไหนนะ ไปนะไปทำบุญ อ๋อ เป็นอย่างเนาะวันไหนมาก็ได้ เดียวเดียวนี่มันได้ เขาบอกว่าคน ถ้าคนจาก ถ้าดินลำ ไปหาของเขาเลยจ้ะ เดี๋ยวกัน
น้องๆครับ หลวงพ่อบอกว่าน้องๆนักแสดงทั้งหมดขบวนแห่เนี่ยหลังจากเอาพระขึ้นเสร็จแล้วตัวขึ้นไปเนิ่นแล้วหลวงพ่อปัจจุบันของในเรื่องคือนะครับเนอะ ทุกคนได้ไปทุกคนเลยนะต้องไปถ้าคนใดไปก็ได้ของถ้าไม่ได้ไปก็ไม่ได้ของ นะ
แน่ใจได้หมดหรอ
มาแม่เบอร์เร็ว มาแม่เบอร์เร็วมาแม่เบอร์เร็วมาคณะมาเพ่ มาแม่เบอร์เร็วเอาคณะมาเพ่
เอาบนจะทายหกก่อน สวัสดีค่ะอ๋อวันนี้ใส่ชุดขาวจำมาได้เด้อ เดี๋ยวถ่ายให้แม่หน่อยเนี่ย แม่ไม่มีใครถ่ายให้
มาลูกมาแม่เบอร์เร็วปลาคณะลูกคิดไป
โอ้ชัดดี